สวัสดีพี่ป.5 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูหญิงก็จะนำเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนมาสอนเด็กๆนะคะ ลูกนะ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือนนะคะ ดูนะคะ บัญชีรายรับรายจ่ายก็จะมีสูตรอยู่แค่นี้นะคะ ถ้ามีเงินเหลือใช้ก็คือถ้าเรามีรายได้นะคะ รายได้แล้วเราเอามาลบกับรายจ่ายนะคะ เงินที่เหลือก็จะเท่ากับเป็นเงินออมของเรานะคะ เหลือใช้ค่อยเอาไปเก็บนะคะ ทีนี้คำว่าเหลือเก็บนะคะลูกเงินเหลือเก็บก็คือรายได้นะคะ ที่ลบออกจากเงินออมนะคะลูกเท่ากับรายจ่ายนะคะ สรุปก็คือทั้งสองหัวข้อรายได้ที่เหลือใช้รายได้ที่เหลือเก็บก็คือการเงินที่เหลือใช้ค่อยเอาไปเก็บ หรือว่าเงินที่เหลือเก็บค่อยเอาไปใช้นะคะ รายได้ของเราก็จะไม่ขัดสนระหว่างการใช้ในครอบครัวนะคะลูกสมุดบันทึกครัวเรือนนี้ใช้จดบันทึกรายรับรายจ่ายที่เป็นเงินสดของสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะคะ ในครัวเรือนนะคะ ว่ามีมากมีน้อยเพียงใดนะคะลูกนะ การบันทึกรายรับรายจ่ายประจำวันประจำเดือนนะคะ มีรายรับจากแหล่งใดบ้างจำนวนเท่าใดนะคะ มีรายจ่ายอะไรบ้างจำนวนเท่าใดในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนแต่ละปีนะคะ เพื่อจะได้เห็นภาพรวมว่าตนเองและครอบครัวเนี่ยรายรับเท่าใดรายจ่ายเท่าใดนะคะ คงเหลือเท่าใดหรือเงินไม่พอใช้เท่าใดนะคะ การบันทึกรายรับรายจ่ายต้องบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้างเด็กๆดูนะคะ ต่อไปนี้นะคะ การบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ ต้องบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ1นะคะ วันเดือนปีนะคะ บันทึกวันเดือนปีหมายถึงวันเดือนปีที่ได้รับเงินนะคะ วันเดือนปีที่จ่ายเงินนะคะ ถ้าเด็กๆยังมองภาพไม่ออกนะคะ ถ้าเด็กๆยังมองภาพไม่ออกให้เด็กๆนะคะ ดูเนื้อหาในหนังสือของเรานะคะ จะอยู่ในหน้า105นะคะลูกหน้า105นะคะ เกี่ยวกับการทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายนะคะแล้วตารางนะคะ ตารางการทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะอยู่หน้า107ในหนังสือของเราเล่มนี้นะคะ เล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้นะคะหน้า107นะคะ1นะคะ ก็คือวันเดือนปีหมายถึงวันเดือนปีที่ได้รับเงิน วันเดือนปีที่จ่ายเงินนะคะ2รายการนะคะ รายการหมายถึงช่องที่2นะคะ รายการหมายถึงรายละเอียดของรายรับรายจ่ายนะคะ รายละเอียดของรายรับรายจ่ายนะคะ ช่องที่3ก็คือรายรับนะคะ ลูกรายรับหมายถึงจำนวนเงินที่เราได้รับมานะคะ ช่องที่ 4 ก็คือรายจ่ายหมายถึงจำนวนเงินที่ใช้ไปนะคะ ลูกจำนวนเงินที่ใช้ไป นะคะ ช่องสุดท้ายคือ ยอดคงเหลือนะคะ คงเหลือนี่หมายถึงจำนวนเงินที่มาจากรายรับ รายจ่าย นะคะ รายรับที่เรารับมาแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายออกไปก็คือเงินที่เหลือนั่นเองนะคะ ก็คือช่องสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเด็กๆมองไม่ออกครูหญิงมีตัวอย่างให้ดูที่ครูหญิงอธิบายมาเมื่อกี้นะคะ เด็กๆดูในจอเลยนะคะ ลูกเด็กๆดูในจอนะคะ ตัวอย่างบันทึกการ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือนนะคะ วันที่ 1 มกราคม 62 นะคะ อันนี้ครูหญิงยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ช่องแรกนะคะลูกช่องแรกก็จะเป็นวันเดือนปีนะคะ ช่องแรกจะเป็นวันเดือนปี ช่องที่ 2 จะเป็นรายการนะคะ เกี่ยวกับรายการที่เราใช้ไปนะคะ ที่เราได้รับมา รายรับจะเป็นช่องแรกนะคะ ถัดจากรายการนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายก็คือรายจ่ายนั่นเองนะคะ คือเอามาลบจากรายรับจากแม่รับเงินเดือนนะคะ เห็นไหม ก็จะลบลงมาเรื่อยๆ คงเหลือนะคะก็คือยอดรายจ่ายที่เรา นำไปลบออกจากรายรับที่แม่ได้รับเงินเดือนมานะคะ ตารางนะคะ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือนก็จะ มีประมาณนี้ตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้ มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ ครูหญิงจะให้ทำลงใน หนังสือนะคะทำลงในหนังสือนะคะลูก อ่ะทำลงในหนังสือนะคะ จะเป็นการตอบคำถามนะคะลูก หน้า112นะคะ แบบฝึกหัดหน้า112นะคะ เด็กๆทำหน้า112แล้วก็เอามาส่งครูหญิงในวันที่มาโรงเรียนนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะลูกนะ หน้า112นะคะ เขาบอกว่าดูบัญชีครัวเรือนของครอบครัวของก้องแล้วตอบคำถาม เขาจะมีบัญชีครัวเรือนของก้องมาให้ดูแล้วให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ลูก อยู่3ข้อด้วยกัน นะคะ อ่ะทีนี้มาดูประโยชน์ของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือนนะคะ สรุปบทเรียนก็คือการทำบัญชีครัวเรือนทำให้ครอบครัวใช้ชีวิตโดยยึดหลักความพอเพียง มีเหตุผลมีความพอประมาณรู้จักเก็บออม นะคะ ประมาณนี้นะคะลูกนะ อ่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูหญิงบอกนะคะ ในหน้า112นะคะ ลูกนะแล้วก็วิดีโอดูย้อนหลังดูตัวอย่างการทำรายรับรายจ่ายได้ เดี๋ยวครูจะไปลงหน้าไทม์ไลน์ให้นะคะ แล้วก็ฝากทำในแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า112นะคะ ลูกนะ หน้า112นะคะ